สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการซื้อชุดกล่องรีไซเคิลจาก LINE myShop ของ Trash Lucky นะครับ ง่ายมากเลยครับ ตอนแรกเข้ามาที่ LINE ของ Trash Lucky นะครับ กดที่เมนูนะครับ จะขึ้นเป็น rich menu ให้นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มซ้ายล่างนะครับ สั่งซื้อชุดกล่องรีไซเคิลระบบก็จะพาไปที่หน้าร้านออนไลน์ของเรานะครับสำหรับตัวสินค้าตอนนี้เรามี สาม รายการนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อชุดกล่อง เราก็กดไปที่ชุดกล่อง ร้อยห้าสิบห้า บาทต่อ หนึ่ง กล่องได้เลยครับ หลังจากนั้นระบบก็จะให้เราเลือกจำนวนนะครับ ว่าเราต้องการซื้อจำนวนเท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาอ่านตัวรายละเอียดของสินค้าให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราอ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็กด buy now หรือว่าสั่งซื้อเลยนะครับ ระบบก็จะพามาที่รถเข็นในตะกร้าของเรานะครับ หน้านี้ก็ยังสามารถที่จะปรับลดหรือเพิ่มได้นะครับ กรณีที่เราต้องการเพิ่มเราก็กดบวกได้เลย ต้องการลดก็กดลบนะครับ จากนั้นกดยืนยันการสั่งซื้อนะครับ buy now ระบบก็จะให้เราใส่ตัว shipping address หรือว่าที่อยู่นะครับ ถ้าใครมีที่อยู่เก่าอยู่แล้วก็เลือกได้เลย แต่กรณีที่ต้องการเพิ่มที่อยู่ใหม่ ก็สามารถ add shipping นะครับ กรอกรายละเอียดที่เขากำหนดกด save นะครับ ก็จะขึ้น shipping address ให้เรียบร้อยนะครับ การซื้อชุดกล่องของเรานะครับ อันนี้ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งแล้วนะครับ กดฟรีได้เลย เพราะว่าค่าบริการการขนส่งเนี่ยรวมเข้าไปในชุดกล่องแล้วนะครับ ส่วนการชำระเงินง่ายมากเลยครับ มีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะครับ จะเป็น Rabbit Line Pay จะผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิตการ์ดก็ได้นะครับ หรือว่าจะโอนเงินก็ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองทดลองโอนเงินละกันนะครับ พอกดโอนเงินปุ๊บ กดสั่งซื้อนะครับ ระบบก็จะเด้งขึ้นมาว่าโอเค ไปชำระเงินได้เลยนะครับ ภายในวันและเวลาที่กำหนดนะครับ ด้วยยอดเงินจำนวน สามร้อยสิบ บาทนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ Bank Transfer นะครับ สมมุติเราจะใช้ของกสิกร เอส ซี บี หรือธนาคารใด ๆ ก็ได้นะครับ ก็ใส่เลขบัญชีนี้ไปได้เลย แล้วก็ยอดเงินที่ขึ้นโชว์นะครับ พอกดแล้วชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาแนบสลิปออนไลน์นะครับ เพื่อที่จะให้ระบบตรวจ เมื่อเราโอนไปแล้วนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ อ่ายกตัวอย่างวันนี้เดี๋ยวเราแนบสลิปไป พอแนบแล้วนะครับ อันนี้มันก็ค่อนข้างฉลาดนะครับ มัน auto ให้เลย ก็คือไม่ต้องเพิ่มวันแล้วก็เวลานะครับ พอเราแนบสลิปแล้วเราก็กด inform payment นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ Order successful สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถมาติดตามสถานะการสั่งซื้อได้นะครับ นี่ thanks for your purchase นะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนต่อไป Trash Lucky ก็จะรีบเข้ามาทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็จะยืนยันสถานะการสั่งซื้อนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านก็จะได้ตัว confirmation ในการสั่งซื้อ แล้วก็จะรอรับสินค้าได้เลยนะครับ